ก็เป็นข่าวช็อกวงการนางงามเลยนะครับ หลังจากมีอดีตผู้เข้าประกวดจากเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับตากล้องรายหนึ่งที่ทำอนาจารคุกคามทางเพศ โดยคุณปุ้ยปิยพรครับ ผู้จัดการกองประกวด MUT ได้มอบหมายให้ทนายนิด้าเป็นคนพาสาวงามเนี่ยเข้าแจ้งความ ซึ่งทางคุณปุ้ยครับได้เผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทีมข่าว ก็บอกว่าตากล้องคนนี้เนี่ยเป็นตากล้องอิสระนะฮะไม่ใช่ช่างภาพประจำกอง ตากล้องรายนี้ได้มีพฤติกรรมแบบนี้มาในหลาย ๆ กองประกวด ซึ่งพอมาเจอกับกอง Miss Universe Thailand พี่ปุ้ยก็ไม่รอช้า จัดการปัญหาดังกล่าวทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงถูกกระทำแบบนี้ ทาง MUT เนี่ยพร้อมที่จะปกป้องศักดิ์ศรีผู้หญิงทุกคนครับ
เด็กๆในบ้าน MUT ก็หลายคน สองสามคนพี่ปุ้ยถือว่าหลายคนแล้วหลายเขาก็เดินมาหามาปรึกษาในวันที่เราจะ แยกจากกันจบกองเรียบร้อย
ครับ
ลูกๆหลายๆคนก็ตบเท้ากันเข้ามาเยอะเลยแหละนะคะก็มาเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง
ครับ
นะว่ามีช่างภาพที่สมัครเข้ามาเป็นฟรีแลนซ์นะคะไม่ใช่ช่างภาพประจำของกองนะคะคนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์
ครับ
ซึ่งมาขอสมัครอยากจะทำ MUT เพราะเขาก็บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคืออยากเป็น ช่างภาพใหญ่ของ MUT อ่ะพี่ก็เห็นว่า เขาก็น่ารักนะปกติอ่ะฝีมือก็ดีอะไรก็ดีให้โอกาสทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
เออทุกๆปีมันจะมีช่างภาพมือดีที่ขอสมัครเข้ามาฝากฝีมือไว้ใน MUT หน่อยพี่ปุ้ยสนับสนุนหมดพี่ปุ้ยเห็นว่าเป็นเรื่องดีเราก็ได้รับเกียรติจากเขา
ครับ
เราก็ให้เกียรติเขาด้วยทีนี้มันก็เกิดเหตุว่า เออจะเลิกจากกันเนี่ยเด็กๆก็ตบเท้าเข้ามาก็มาเล่าให้ฟังเอ่อแต่ละคนแต่ละคนว่า โดนอะไรกันบ้างอ้าวพี่ก็ขึ้นสิคะน้อง
ครับ
ของขึ้นค่ะเพราะหนึ่ง พี่ก็งงมากว่าทำไมกล้าก็มีบางคนเนี่ยบอกว่าคุณแม่คะ มีเพื่อนหนูเนี่ยที่โดนตาคนเนี้ย เอ่อทำเขาเรียกอะไรอะคุกคามทางเพศอะ sexual harassment เนี่ย
ครับ
มาแต่ว่า เก็บหลักฐานไม่หมดแล้วก็เก็บอยู่ในหัวใจทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าเขาไม่รู้จะหาใครช่วย
ครับ
เขาไม่รู้จะพึ่งใคร แต่เขาไม่ใช่เด็ก MUT นะแม่แม่ช่วยเพื่อนหนูได้ไหมอ่ะแม่ก็บอกอ๋อได้สิคะลูก
ครับ
ไม่ว่ามันจะเด็กเวทีไหนอ่ะแม่ปุ้ยบอกแล้วไง ทุกเวทีเนี่ยมันมี มันมีเกียรติยศเกียรติศักดิ์ศรีเท่าๆกันหมดแหละ
ครับ
และที่สำคัญผู้หญิงของทุกเวทีก็คือลูกผู้หญิง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงถูกกระทำแบบนี้บางคนเนี่ยนะคะถูกถ่ายคลิปไว้ก็มีแต่ไม่ใช่เวทีพี่ปุ้ยนะ
ครับ
แต่ว่าพี่บอกเอามาเลยลูกแม่จะช่วยพี่ปุ้ยก็รู้จากเด็กๆแหละมันก็หลายๆเวทีอะค่ะเด็กก็บอกว่าคือเขาชอบลวนลามอะปกติช่างภาพทุกคนจะน่ารักมากเน้นนะคะช่างภาพมืออาชีพทุกคนเนี่ยน่ารักมากเขาจะให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ไม่แตะเนื้อต้องตัวไม่ คือเขาจะระวังมากอะเท่าที่พี่ปุ้ยเห็นน่ะ เออแต่มีคนเนี้ยที่ลับหลังที่ใครๆเห็นก็มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆคือพี่ปุ้ยก็เห็นว่าไม่รู้ อะถ้ามันเป็นการละเมิดลูกๆของพี่พี่ไม่สนใจพี่ต้องเอาให้ถึงที่สุดเพราะนี่คือสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะในสังคมไหนๆและผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในการที่จะต้องถูกให้เกียรติถูกปกป้อง
ทางทนายนิด้านะครับได้มีการเผยกับทางทีมข่าวหลังจากเดินทางเข้าแจ้งความครับว่าวันนี้ทางตำรวจมีการรับเลขคดีลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็ตัดเลขคดีเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำต่อไปซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายอีกประมาณสามคนที่จะต้องพาไปแจ้งความก็ต้องรอเจ้าตัวเนี่ยพร้อมก่อนนะฮะ
ยังไงตำรวจก็รับเลขคดีลงประจำวันแล้วก็ตัดเลขคดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบปากคำต่อไปนะคะมีนัดสอบปากคำต่อไปแล้วก็ ก็เดี๋ยวคงจะได้มีการเรียกตรงเรียกตัวอะไรผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหากันต่อไปอะค่ะประมาณนั้นอันนี้คือในส่วนของของสอนอนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของที่อื่นที่ไปแจ้งความร้องทุกข์เรื่องข่มขืนกระทำชำเราอันนั้นก็คือเออเขาก็ในส่วนของเคสนั้นสอบปากคำทั้งตัวผู้เสียหายแล้วก็พยานไปเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนใหญ่เป็นอนาจารเป็นคุกคามทางเพศจับหน้าอกจับก้นเกินเลยไปถึงขั้นแบบ กดจูบเพื่อพยายามปลุกปล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มียังไม่เกินเลยไปถึงขั้นที่ข่มขืนกระทำชำเราค่ะตอนนี้ก็มีอยู่อีกประมาณสามท่านที่เดี๋ยวพี่จะต้องพาพาไปอะค่ะส่วนตัวพี่อะพี่พร้อมได้อยู่แล้วแต่ว่าพี่ต้องรอความพร้อมของแต่ละบุคคลอย่างเคสของที่พี่พาน้องสองคนเข้าวันเนี้ยจริงๆก็ทราบเรื่องมาสัก ระยะหนึ่งประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ก็รอ timing รอเวลาที่อ่ะน้องโอเคน้องพร้อม
ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะครับคนที่ถูกกล่าวหาในเรื่องราวนี้กระทำชำเรานะครับถูกตำรวจเนี่ยควบคุมตัวได้แล้วนะฮะแล้วก็มีการแจ้งความผิดนะครับในฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นด้วยการด้วยประการใดๆโดยผู้นั้นนะครับอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ครับซึ่งก็สามารถจับกุมได้ที่ถนนคลองห้าตะวันตกนะฮะที่ปทุมธานีนั่นเองซึ่งเจ้าตัวช่างภาพเนี่ยก็ มีการปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้ทำการข่มขืนนะฮะแต่เป็นการพูดคุยจนมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเกินเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือปฏิเสธไปก่อนตอนนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับตำรวจมีการส่งไปที่พนักงานสอบสวนนะฮะที่สถานีตำรวจแล้วก็จะมีการดำเนินคดี
อืม
สอบสวนเพิ่มเติม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ